เปิดภาพมาก็อยู่กลางป่าเลยพี่น้องสบายดีเด้อว่าสุขุสุคน ทักทายสบายดีมื้อนี้อยู่ป่าพี่น้องเอ้ยมาเลาะเบิ่งเฮ็ด หลังจากที่ฝนตกไป หลายมื้อติดกัน มื้อนี้ฮ้อนเอ้าคิดว่าเฮ็ดปวกออกก็มาเลาะเบิ่งเนาะพี่น้อง สิได้หรือบ่ได้ก็ติดตามมาเบิ่งนำกัน แต่ว่าเราเห็นแล้วเฮ็ด ที่เรามากินก็คือเฮ็ดหาดพี่น้องเอ้ย เก็บไปกินหลายเทื่อแล้วก็บ่ได้เป็นหยังเนาะบ่ได้เบื่อ นี่ เฮ็ดหาด วันนี้มาคนเดียว มากับหมานะ ก็มันออกเป็นหมู่ได้เฮ็ด มาเลาะเบิ่งนู่นป่าเฮ็ดละโงก เราก็บ่ได้ไปไกลแล้วเลาะแถวนู่นห้วยนี่แหละ ไปไกลก็ย้านนะไปผู้เดียวเนาะพี่น้อง ป่าคุมื้อนี้บ่ได้คือป่าแต่ กี้ กล้าไปได้ผู้เดียวก็ บ่ออกพูนเฮ็ดตาไปตาออก แต่เก่าเฮ็ดละโงกแล้วออกแถวนี้ แถวเริง เห็นเห็นปวกตาบแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดปวกตาบ อยู่หกแท้ปุ๋ยยังมันเห็นหยังเลยตัวบักใหญ่น่ะ อยู่หก เด้พี่น้องปวกตาบ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน มันเข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ยต้องใส่สูตรนี้ เอา นี่จ้าดอกนี่ ก็ได้ดอกแรก โอ้ปลาซิวแล้วยุกๆอยู่ หอดถ้วยเลย มาเจาะเบิ่งน้องเนยเลี้ยงงัวก่อน แม่นความแม่เฒ่าบ่จัก มีแต่เหล่นว่าซั่น แม่เฒ่าว่าลัดงัวซอยแหน่ ก็บ่ลัดซอย เพิ่นบ่ฮู้ได้ว่าเฮามา เฮาเลาะพู้นแต่พู้น ลงมา พอดีบ่ได้ได้เฮ็ดดอกเดียวเนาะ ยังสิไปหาอยู่บอนแคมป์ห้วยอยู่ แต่ว่าตอนนี้ก็มาเจาะเบิ่งน้องเนยก่อน เพิ่นเฮ็ดหยัง คันเห็นนี่อยากไปนำบัดนี้ แต่ก็บ่มีไผลัดงัวซอยย่า แต่แม่ย่าดึงได้จุเพิ่นสองสาวไปทางใดน้อ เฮ้ยพุ่นพุ่นพุ่นอยู่พุ่น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นยังบ่เห็นเฮา ยังบ่เห็นพี่น้องเพิ่นยังบ่เห็น เฮาดีพุ่มไม้ ไม่ใหญ่พี่ ลัดงัวทางพี่ หมวกก็ถือมาได้ ถือหมวกถือใส่ส่งขายาว แต่ว่าใครแต่ถ้าเดินนั้นบ่ค่อยมียุงปานใดเขาป่าก็ยุงหลาย แต่ถ้าเดินนี้ยุงบ่ค่อยมีดอก ยังบ่ฮู้โตว่าเฮามาแอบเบิ่ง เฮาลีพุ่มไม้อยู่เนาะ ลีพุ่มไม้ ยังบ่เห็นกันเห็นในห้องใส่ละ ตามกันกันน้องแม่งแม่งอยู่ พอได้เป็นหมู่แล้วแล้วพอได้บ่เงาแล้วก็ได้ อืม มีปลาใช่ไหมพี่น้องนะ ปลาเขาน้อย มันขึ้นมาแต่หวยมันแคมหวย ไปแล้วไปแล้ว ใครที่มีเดินบอลให้เลี้ยงพี่น้องเอ้ย เดินย้ายน้องหลีดเฮาเศร้าเด้ ก็มีบอลปล่อยให้งัวกิน ปล่อยแล้วก็ลัดมันยันลงเขาเข้าแม่น้องนัชชา ดำ จักหน่อยเขาก็เขาโรงเรียนเลยพี่น้องเอ้ย เขาโรงเรียนน่ะบ่ได้อาชีพมันเลี้ยงซอย นี่เขาเปิดเทอม วันที่หนึ่งเดือนเก้าน้องเอ้ยเปิดเทอม ใครที่มีหยาพอได้เล่มอยู่มันก็ได้นะ เลาะไปหวยก็มันลงหวยใหญ่ เดี๋ยวได้ มาจะออกเบิ่งเพิ่น ซ้ำเขาหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ซ้ำเด็กน้อย พอได้บ่เหงา ลงมาหวยมาเห็นหน่อไม้ ไม่ออกอยู่ได้มีอยู่ เดี๋ยวคันมื้ออื่นให้บ่ดาวเพิ่นไปหา มันนี่ก็สิซับเมื่อต้มซะก่อนเห็นนะก็บ่ได้ได้พี่น้อง เผื่อคนอื่นมาหาก็สิบ่ได้ซะ เดี๋ยวซับเอาก่อนสองตะตูดเอาไว้ไปต้มกินกับแซ่บกินกับป่นกับแจ่ว มีอยู่หน่อไม้ก็ มาเห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าทางไหนก็มี เดี๋ยวซับเอาหน่อไม้ก่อนเด้อบัดนี้ เปลี่ยนแผนแล้ว นี่ก็มี ขึ้น สองเนี่ย อืมนี่ ไม้ ทางนี้ก็มีเลยพี่น้องเอ้ย ตัวมันเป็นแหนงมัน แหนงน้อยมัน น้องเอ้ยอยากมาแล้วเห็นเฮาเลยแม่น้ำแม่น้ำเราไปน้ำเนี่ย รัดงัวใช่ไหมย่าวะ มันบ่ใหญ่ ป้าพี่น้องมาเบิ่งก้อนนี่แฮง จากยอดเนาะสามยอด สี่ยอดในกอเดียวกัน พาพี่น้องเข้ามาหาหน่อไม้ มาผู้เดียวบ่มีตากล้องคือว่าอะไรเนาะพี่น้องเอ้ย ดู นี่ นี่ก็นี่ นี่จ้ะหน่อหนึ่ง เดี๋ยวสิซับเอาก่อน ทำไมงามนี่ลายอยู่โอ้นี่ขาวมันได้นี่ ตัวอันบ่ใหญ่ปานใด ซับออกมาแล้วแต่นอนนะยังบ่ทันได้ซับ ทางนี้ก็มีอีก ปรับส่วงคนบ่หาก็ได้อยู่หน่อไม้ก็ได้ แมงมัน บ่มีไม้ข้อกอเนาะ อืมยังมีแต่ตุแต่เต่ามันอยู่ในมันคือรังสิขึ้น มันหักอันบ่ใหญ่ เลยบ่เอา นี่ก็ยอดหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิซับขึ้นมา โอ้น้ำห้วย เมื่อวานนี่ขึ้นมาฮอดผีได้เมื่อวาน เดี๋ยวนี้มันก็ลดลงแน่แล้ว ฝนบ่ตกก็ลดลง ลงมาเบิ่ง สิบ่ตกหวยสิบ่แห้งก็ หวยน้ำบ่ได้เป็นได้พี่น้องเอ้ยเฒ่าซื้อได้เฮาก็ได้ มาส่องเบิ่งโอ้เห็นอีกแล้วนี่ หน่อไม้ นี่จ้ะ นี่ เดี๋ยวซับเอาก่อนเด้อพี่น้องเลย บ่ได้ <laughs> มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งซับบ่ได้บ่มีแห้งเลย เบิ่งหน่อไม้ค่ะหาสองสามกอ โอเค ได้หลายเติบแล้ว เฮ็ดบ่ออกเปลี่ยนแผน ทางนี้ก็มีมันอันน้อยเลยบ่เอา เอาเบิ่งกอทางนี้ดู เถื่อมี กอหน่อไม้ไผ่ป่า อืมมีอยู่มันหัก อยู่ข้างในใน เอาบ่ได้ ตีพด บ่เห็นหน่อไม้ใหญ่พี่น้องเอ้ย สองอันเลยนี่จ้ะ หน่อไม้ลาย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ตัวนี้น้ำนี่ แล้วก็ตัวนี้ สองหยอดเดี๋ยวเราสิซับออกมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องกอเดียว สามหยอด สามหยอดหน่อย มันหลายได้ก็เลยหา อ้าวถูหอนเอาเลยมื้อนี้ หอนสุดๆเลย เฮ็ดปวกว่าจักสิออกบัดนี้ เอาเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกว่าจักเฮามาหาไว้โพดบ่ มาเบิ่งข่าวพ่อน้องหลีดพี่น้อง ปีนี้เราเฮ็ดหน้าซองให้ ให้สุดท้ายของเรานี่ กากระตากแดดอยู่จักเจ้าของไปใส่ บ่แช่น้ำเลยสิได้กินข้าวบ่พอใหญ่อ้อย มื้อนี้เราฉีดกา เราฉีดข้าวให้เฮาแต่ว่า เราหยุดไปแล้ว ตอนแรกยังมาฉีดใหม่ เราฉีดใหม่มันแดดบ่ไหว เนี่ยข้าวล่ะ เฮ็ดคนละอันนั้นได้กับลูกสาวเรานะ บ่ได้เฮ็ดรวมกันกับแม่น้องเนยกับแม่น้องนัชชา แม่น้องนัชชากับแม่น้องเนยเนี่ยเฮ็ดนำกัน แต่ว่าพ่อใหญ่อ๋อยเราหาก็ได้สองไห้นะไห้เขียวๆน่ะก็แม่นนี่ นี่ ไห้เดียวเนาะแต่เราหาก็มาดำ นี่ไห้ที่สองของเราอะ โอ้จักจังไดแหละ อันนี้เขาเขาจะ แคมหน้าเฮาเลยแหละโอ้มีฮารูปลาคอกำลังแดงๆ ปลาคอ ปีกายนี่ปลาเค็งหลายปีนี้สิมีแต่ปลาคอเด้อ ปลาคอน้อยเห็นอยู่ นี่เขาเฮา นี่แหละเขาเฮาแต่นี่ขึ้นไปหอดเทียงหอด ใส่เขาสูงได้ปีนี้ เขาเตี้ยนำหญ้าขึ้น เขาเฮา กำลังอย่าเคี้ยว จักพอน้องหลีสีทอดไส้เลย มันสีดเขาให้เฮา ตามแต่หัวปีก็แต่กออยู่ปีนี้ กลับขึ้นเมื่อเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ยันลูกหาย ยัน กินข้าวกิน อยู่กับพ่อแหละเทื่อก็ให้หาแม่อยู่ บางเทื่อ ปีนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยข้าวก็ได้ คุยน่ะเบิดแปดสอบแล้ว โชคดีที่คุณยายซื้อให้ห้าสอบแล้วเราก็ซื้อเองอีก มันเก่าแล้วบ่เก่าแล้ว เก้ากระสอบแล้วพอปูเอามา อีก หนึ่งกระสอบเอาได้ไปเอาอีกสอง ปีกายนี่แปด พอนี่คุ้ยเห็ด ก็เลยเป็น เวิงบ่งามไปเลย น้ำหน้าเขาเจ้าหัว หางกลางนี่บ่งามติดเพีย เพียขาวๆ ไปพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่